คาดว่าน่าจะโดนนะครับ ตอนแรกผมเดินมาไม่เจอเบ็ดนะครับ เดินมาน่าจะตัวใหญ่ครับดูครับ เบ็ดงอเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูครับว่าเป็นอะไรครับ ดูครับเบ็ดงอเลยครับ เกี่ยวลึกเลยครับ เข้ามาอย่างลึกเลย นี่กระโดดมาอย่างนี้แล้ว ปลาอะไรไม่รู้ครับ โอ้โหมันปลาช่อนใหญ่ครับนี่ครับดูหัวครับดูหัว หัวใหญ่เลยนะครับดูหัวก่อนครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนนะครับ ดูตัวก่อน โอ้โหนี่ครับดูตัวครับ ตัวใหญ่เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขึ้นก่อน ดูครับจับขึ้นมาได้แล้วขออนุญาตดูนะครับ ปลาช่อนครับ ดูครับ ใหญ่เท่าแขนมั้งนี่ ตอนแรกไม่เจอเบ็ด เบ็ดหาย จมเลยกัดจมเลย ครับ ตัวนี้น่าจะ ปลดไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปทั้งตัวเลย ทั้งหลังเลยเพราะว่า ถุงออกมาเล็กนิดเดียว เกี่ยวไว้ก่อน ครับ